บทที่ หกร้อยแปดสิบ ต้นชบาใต้หมอนซีเหอเหอเว่ย ซีเหอเป็นภรรยาของจักรพรรดิจุนภรรยาที่ไว้วางใจและเป็นที่รักที่สุดของจักรพรรดิจุน ด้วยความเคารพต่อจักรพรรดิสวรรค์ผู้หญิงจากทั่วทุกมุมโลกต้องการปีนขึ้นไปบนเตียงมังกรของเขาทุกคืน แต่ดีจุนะมีภรรยาเพียงสองคนและภรรยาสองคนนี้ยังคงเป็นพี่น้องกันทางสายเลือด น้องสาวชื่อซีเหอและน้องสาวชื่อฉางซีไซพี่สาวคนโตและจินวูลูกคนที่สิบของเธอทนไม่ไหวและพวกเขาต้องการให้ไซฮีอยู่ใกล้ๆพวกเขาทุกวัน จินอหอวู่ตัวหนึ่งบินออกไปจากต้นชบา และซีซีอีกเก้าตัวที่เหลือจะเล่นกับพวกเขา จนกว่าจินอหอวู่ที่บินออกไปจะเหนื่อย มีบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติในยูทานิ น้ำพุร้อนภายในไม่เพียงแต่มีอุณหภูมิที่สูงมากเท่านั้น แต่ยังมีพลังของซีเหอซึ่งสามารถชะล้างมลพิษของจินอหอวู่และสามารถทนต่อเปลวไฟของจินอหอวู่ได้ และคินมูก็มาจนสุดทางเพราะเขาเร็วเกินไปเขาจึงมาที่นี่ในอีกไม่กี่เดือนต่อมา มีข้อห้ามมากมายและมีความซับซ้อน ถึงจะยุ่งเหยิงแต่เป็นระเบียบฉันเกรงว่าจะใช้เวลานับไม่ถ้วนในการเตรียมการแม้จะต้องใช้ความพยายามทางจิตก็ตาม คนเลี้ยงสัตว์ฉินและพรรคพวกของเขาไม่ได้ใช้กำลังของตัวเองเพื่อฝ่าฝืนข้อห้ามของโลกมาเป็นเวลานาน แต่กลับขลุกอยู่ในนั้นและเดินช้าๆ เดิมทีทันทีที่มีคนก้าวเข้ามาที่นี่มันจะทำให้เกิดการชักนำของซีเหออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตามคินมูไม่ว่าเอ็กเชอเรนจะเป็นอย่างไรแม้ว่าข้อห้ามจะไม่ถูกทำลายแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะพบมัน จึงมีฉากที่น่าอายเช่นนี้ ผู้หญิงในทังกูซึ่งมีเสียงเป็นหลุมเป็นบ่อและเลอะเทอะหย่อนตัวลงในหมอกน้ำ หมอกจางและปกคลุมร่างกายที่สวยงาม อย่างไรก็ตามหมอกน้ำในบริเวณนี้จะขัดขวางการมองเห็นของคิงมูได้อย่างไรฉินมู่ที่มองเห็นต้นกำเนิดของโลกได้อย่างรวดเร็ว ย่อมมองเห็นทุกสิ่งเกี่ยวกับผู้หญิงได้อย่างชัดเจนโดยธรรมชาติ ไม่เพียงแต่รูปร่างหน้าตาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงร่างกายที่เกือบจะไร้ที่ติอีกด้วย เมื่อหมอกแพร่กระจายในที่สุดคีก็เห็นคิงมูบนชายฝั่งและกรีดร้องอย่างเงียบๆฮูอย่าสงสัยผู้หญิงเลยเสียงของพวกเขาแม้จะไม่มีพลังเหนือธรรมชาติมานา แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้แก้วหูของคุณแตกสลาย เสียงกรีดร้องนั้นแทบจะเรียกได้ว่าดังก้องอยู่ในท้องฟ้า อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวในมือของเขาไม่ได้ช้านัก มือซ้ายตบน้ำตีม่านน้ำบังร่างสมบูรณ์ ผลักมือขวาไปข้างหน้าและซีเหอจะทำให้ดีที่สุด อย่างไรก็ตามอำนาจของจักรพรรดิจุนไม่คุ้มที่จะกล่าวถึงในสายตาของคินมูไม่ต้องพูดถึงซีเหอเหรอ แม้ว่าเสียงปรบมือจะดังมากแต่มันก็หายไปต่อหน้าคินมูฉินมู่หันกลับมา คุณขึ้นมาแล้ว คำทั้งสี่นี้ดูเหมือนจะมีมานามหาศาล และไซซึ่งเดิมทีกำลังจะดำดิ่งลงไปในน้ำ ก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาเบาบาง จากนั้นทั้งคนก็บินไปที่ฝั่ง และทั้งหมดนี้เธอไม่มีท่าทีต่อต้านเลย ซีเหอพันร่างของเขาด้วยผ้าเช็ดตัวเพื่อป้องกันไม่ให้คนที่อยู่ข้างหน้ามองเห็นร่างของเขา แม้ว่าสิ่งนี้จะดูน่าดึงดูดมากกว่า แต่ผู้ชายคนอื่นๆที่ไม่ใช่ดีจุนก็มองเห็นร่างกายที่เปลือยเปล่าได้ ซึ่งเป็นเรื่องน่าละอายสำหรับเธออย่างทนไม่ได้ เธอเป็นภรรยาของจักรพรรดิสวรรค์และเป็นมารดาของจินอหอวู่ วันนี้มันดูหมิ่นมาก คุณคือใคร ซีเหอกัดฟันแล้วถาม ฉินมู่ไม่หันกลับมา การซ่อมแซมหลวมๆทั่วไปที่หลงเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ ซ่อมฟรี ขณะนี้โลกนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของลิทไอไอแม้ว่าจะมีการซ่อมแซมกระจัดกระจายมากมาย แต่โลกทั้งใบก็เกี่ยวข้องกับลิชอ และการซ่อมแซมก็ไม่สามารถเป็นสภาพอากาศที่ใหญ่โตได้ แต่ชายคนนี้พลังแบบนั้นไซและความมั่นใจในตนเองไม่ผิดพลังของคินมูนั้นเหนือกว่าจักรพรรดิจุนอย่างชัดเจน แม้ว่าตี้จุนจะเป็นเสมือนผู้ศักดิ์สิทธิ์แต่เขาก็ยังห่างไกลจากปราชญ์ คีเอแต่งงานกับจักรพรรดิจุนและมีบุตรชายสิบคนไม่เคยละทิ้งทังกูเลยดังนั้นแม้ว่าคินมูจะได้ยินเรื่องนี้แต่เธอก็ไม่เห็นมันเธอรู้ถึงพลังของนักบุญและเธอไม่เคยเห็นมันมาก่อน สถานที่แห่งนี้เป็นตระกูลสวรรค์แม้ว่าจะถูกทำลายโดยไม่ได้ตั้งใจคุณจะหลบหนีข้อห้ามนับไม่ถ้วนได้อย่างไร ซีเหอกฎข้อห้ามที่ซับซ้อนแม้กระทั่งจักรพรรดิจุนบางครั้งก็ทำให้หงุดหงิด และเส้นทางที่ซ่อนเร้นเหล่านั้นยังเชื่อมโยงกับวิญญาณดึกดำบรรพ์ของเธออีกด้วยไม่มีใครสามารถบุกเข้ามาอย่างเงียบๆโดยไม่สนใจใดๆแล้วซีเหอจะเชื่อคำพูดของฉินมู่ได้อย่างไรข้อห้ามนับไม่ถ้วนห่อหุ้มขินมูด้วยวิญญาณสังหารเห็นได้ชัดว่าพยายามดักจับเขาที่นี่หากทำได้ไม่เพียงแต่เนื้อหนังเท่านั้นแต่ยังรวมถึงหยวนเซินด้วยอย่างไรก็ตามเนื้อของขินมูนั้นน่ากลัวระหว่างการยกมือและยกเท้าร่างกายนี้เป็นร่างกายที่สมบูรณ์แบบและคุณสามารถทำลายร่างสีทองของนักบุญได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องใช้มานาใดๆบ้านเขตนี้ไปเอาเขามาได้ยังไงแต่ทำไมฉินมู่พูดด้วยอารมณ์ทำไมคุณถึงช่วยฉันได้ ฉินมู่หันกลับไปมองซีเหอในโลกของขินมูมีผู้คนนับไม่ถ้วนแต่ความงามของไซและฮาร์โมนีนั้นยากที่จะอธิบายเป็นคำพูดลักษณะที่ปรากฏตรงที่สุดคือภายใต้ดวงตาของขินมู ไซและร่างกายถูกห่อด้วยผ้าเช็ดตัวสิ่งล่อใจที่ปกปิดไว้ครึ่งหนึ่งทำให้ขินมูรู้สึกสั่นเล็กน้อยเป็นเวลานาน ความงามบางอย่างก็เหมือนหยกและความงามก็เป็นสิ่งที่คุ้นเคย แล้วซีเหอลามันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างคินมูไม่รู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไซและฮีถูกบังคับให้พาไปที่ร่างกายของเขาโดยคินมูและหลังจากถูกมือของเขาปราบปรามอย่างรุนแรงเขาก็รู้สึกถึงความอบอุ่นในร่างกายของเขา ร่างกายของซีเหอร้อนมากเพราะเธอมักจะดูดซับพลังของจินอหอวูร่างกายของเธอแตกต่างจากความเย็นของผู้หญิงทั่วไปมันร้อนและร้อน คินมูหลับตาและวางศีรษะอย่างเงียบๆบนท้องแบนของไซคีไม่มีการต่อต้านเธอใช้ความพยายามนับไม่ถ้วนแต่พลังทั้งหมดก็หายไปราวกับวัวโคลนลงสู่ทะเล ในที่สุดชายนิรนามคนนี้ก็ปฏิบัติต่อเธอเหมือนหมอน หลังจากมีศักดิ์ศรีก็กลายเป็นหมอนของคนคนนี้เหรอ ยังคงนอนอยู่ใต้ต้นชบาต้นชบาต้นนี้เป็นต้นไม้ที่เห็นตีจุนซีและคู่รัก และใต้ต้นไม้ต้นนี้คือความสามัคคีของพวกเขาทันใดนั้นไซก็เกิดความสับสนและหวาดกลัวมากยิ่งขึ้น บทที่หกร้อยแปดสิบเอ็ดชิซี่จินวูเฮาทูแสวงหาท้องอันอบอุ่นของภรรยาของศีรษะของจักรพรรดิสวรรค์วางอยู่ในโลกเมืองที่อ่อนโยนสุสานวีรบุรุษ คิงมูเข้าใจสิ่งนี้อย่างเป็นธรรมชาติเนื่องจากเขากลายเป็นหนทางที่ยิ่งใหญ่เขาจึงมีความคิดน้อยมากในเรื่องนี้หรือแทบไม่มีเลย จริงๆแล้วความปรารถนาของใครก็ตามที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในด้านนี้แทบจะหายไปเลย เหตุผลก็คือร่างกายของเด็กชายนั้นเป็นร่างกายอย่างที่บริสุทธิ์ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนหากคุณไม่ใช่คนที่รักคุณจริงๆกลัวว่าคุณไม่กล้าที่จะทำลายเครดิต ในแง่นี้ฟูไซก็คือแม้ในฐานะจักรพรรดิก็ยังควรมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ในการสืบพันธุ์อย่างไรก็ตามฟูไซยังไม่ได้สร้างครอบครัวและหยวนเชิงของเขาถึงคิงถึงหยางแม้แต่ฟูคิงในฐานะจักรพรรดิชิงก็ยังยังเป็นเด็กอยู่ คิงมูไม่ใช่อย่างแน่นอนเนื่องจากเขาฝึกฝนลัทธิเต๋ามาเป็นเวลาหลายพันปีเขาจึงมีสหายลัทธิเต๋าอยู่แล้วไม่เช่นนั้นทายาทของญาติจะอยู่ที่ไหน เพียงแต่ว่าศัตรูที่ตายไปแล้วซึ่งฝังจักรพรรดินั้นแข็งแกร่งเกินไป การคำนวณและการต่อสู้ระหว่างคนทั้งสองส่งผลกระทบต่อเกือบทุกคนในขณะนั้น และญาติของคิงมูก็เสียสละในการต่อสู้ครั้งนั้นด้วย ทุกวันนี้จู่ๆฉินมู่ก็คิดถึงช่วงเวลาที่เธอกำลังพักผ่อนอยู่บนซีเหอ ความยากอขององค์การบวชมีมากว่าการปีนฟ้าคีต้องการเคลื่อนไหวแต่ร่างกายของเธอถูกมัดไว้ด้วย Heaven and Earth Avenue และไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลย เมื่อไม่มีทางต้านทานได้เธอจึงใช้ปากเป็นอาวุธตอบโต้ได้ อย่างไรก็ตามสถานะของเธอทำให้เธอรังเกียจที่จะทำสิ่งที่ถูกแบบนั้น ดังนั้นเธอจึงทำได้แค่ต้านทานโดยไม่มีผลใดๆการต่อต้านประเภทนี้ในความเห็นของคิงมูไม่ใช่การต่อต้านเลย เช่นเธอบอกว่าไม่ใช่ไหม ไม่ หรือเธอดันไป ไม่มีอะไร เธอกลับไม่ลุกขึ้นมาอีก คิงมูไม่ได้มัดเธอไว้กับพื้นและพื้นดินก็หนาวมากเธอไม่ควรคิดว่าแขกของเธอเป็นเจ้านายของเธอเหรอ คิงมูคิดแบบนี้และเขาก็หลับไปโดยไม่มีความรู้สึกผิดใดๆ ฉันไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ราวกับว่าเป็นเวลาพระอาทิตย์ตก ในที่สุดคิงมูก็ตื่นขึ้นมา เอ๊ะ แล้วลูกชายของคุณล่ะ ทำไมคุณไม่กลับมา สัตว์ร้ายตัวนี้ทำให้ผู้อื่นเป็นมลทินแม้จะตื่นขึ้นแล้วก็ตาม เป็นไปได้ไหมที่คุณมีญาติทางผิวหนังอยู่แล้วและคุณยังต้องติดเตียงถึงจะมีความสุข ฉินมู่ได้ยินคำพูดของซีเหอแล้วถอนหายใจ คุณเข้าใจฉันผิด ฉันไม่ได้คิดเรื่องนี้เพื่อคุณ แล้วถ้าลูกๆของคุณกลับมาและเห็นสถานการณ์ของเราล่ะ และน่าเสียดายที่ลูกๆของคุณดูเหมือนจะฉลาดมาก ร่างกายของซีเหอตึงเครียดซึ่งได้มาจากปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณของร่างกาย ความตึงเครียดและความกลัว คุณหมายความว่าอย่างไร เสียงของเธอสั่นเบาๆและสิ่งที่เป็นอันตรายที่สุดคือการตำหนิ คำพูดของคิงมูชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่เลวร้ายที่สุดของแม่โดยสิ้นเชิง หากเห็นตนเองและคนอื่นทำสิ่งที่น่าละอายโดยเห็นแก่ลูกๆของตน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานที่ดังกล่าว แม้ว่าจะเป็นทังกูแม้ว่าจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงในสามอาณาจักรก็ตาม แต่ใต้ต้นชบาท้องฟ้ายังคงเป็นผ้าห่มและพื้นเป็นที่นั่ง ทำสิ่งที่คุณทำคือทำสิ่งที่คุณทำ แม้ว่าพวกเขาไม่ได้ทำเรื่องสกปรกระหว่างพวกเขาก็ตาม แต่จะอธิบายอย่างไร ร้อยปากอธิบายไม่ถูก ในขณะนั้นซีเหอคิดถึงแต่ความตายเท่านั้น ลูกของเธอเห็นภาพที่ทนไม่ได้แบบนี้ เธอจะรอดจากหน้าไหนได้อีก ความตายอันไม่มีที่สิ้นสุดแพร่กระจายไปทั่วไซและร่างกายอย่างเงียบๆ คิงมูมองไปที่ผู้หญิงคนนี้และคาดหวังความแข็งแกร่งของเทอมานานแล้ว กล่าวอีกนัยหนึ่งหากเห็นจริงๆจุดจบของเธอคงมีแต่ความตายเท่านั้น เพียงแค่เธอฆ่าตัวตายอย่างน้อยก็อย่างมีศักดิ์ศรี และถ้าคนนอกรู้แม้ว่าดีจุนอยากจะดึงผิวหนังของฉินมู่ออก แต่ท้ายที่สุดแล้วความโกรธและความโกรธทั้งหมดของเขาสามารถระบายไปที่ซีเหอเท่านั้น สำหรับคิงมูดีจุนไม่กล้าแล้วจักรพรรดิสวรรค์ต่อหน้าคิงมูแม้แต่ Heavenly ดาวก็สั้นไปหน่อยแต่มันเป็นเพียงจักรพรรดิแห่งสวรรค์เท่านั้น ถนนมีสามพันคนและเขาล้มเหลวในการเข้าใจแม้แต่ครึ่งเดียว ด้วยการโบกมือฉินมู่ขับไล่การตายของซีเหอออกไป ลุกขึ้นเถอะฉันเกรงว่าลูกๆของคุณจะกลับมาดูจริงๆ หลังจากคำพูดของซีมู่ซีและดวงตาอันรุ่งโรจน์ของเขาก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมา คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร โอ้ดูเหมือนคุณต้องการให้ฉันทำอะไรสักอย่างจริงๆ ดังนั้นตอนนี้ฉันแค่แต่งตัวไม่เรียบร้อยมาล่อลวงฉัน คิงมูเยาะเย้ยเขาไม่สนใจผู้หญิงคนนี้ เมื่อกี้ฉันทำแบบนั้นนะแค่แกล้งแกล้งเฉยๆกล่าวอีกนัยหนึ่งทำให้ผู้หญิงคนนี้ลำบาก คิงมูแม้ว่าจะเป็นนักบุญก็ตามแต่เขายังคงแค้นมากโดยเฉพาะผู้หญิงหยาบคายที่ยิงไม่เลือกหน้า ไม่ใช่เพียงมองแอร์วบเดียวก็ดูดีไม่ขาวหรือไม่ เมื่อซีเหอแยกเสื้อผ้าและอารมณ์ของเขาออก ในที่สุดจีนอหอวูก็เล่นได้เพียงพอและกลับไปที่ต้นชบา แค่ยังมีอีกหนึ่งคน ผู้หญิง มาเลพลังที่ที่แข็งแกร่งเทียบได้กับฟูซี สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพลังอันไม่มีที่สิ้นสุดเปรียบเสมือนโลกที่เพาะพันธุ์ทุกสิ่ง โดยเฉพาะพลังบุญในผู้หญิงคนนี้มีอานุภาพมากกว่าพลังของนุวาเสียอีก ทันทีที่ผู้หญิงคนนั้นเห็นฉินมู่ เธอก็คุกเข่าลงและอธิษฐานว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆกลับมาหารุ่นพี่ของเธอ แผ่นดินแม่ ในบรรดาบรรพบุรุษและแม่มดทั้งสิบสอง ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการชำระล้างเพียงแห่งเดียว ไม่น่าแปลกใจเลยที่พลังของเธอเทียบได้กับฟุกซี่แต่พลังของเธอนั้นหนักมากอย่างน่าประหลาดใจ แผ่นดินแม่ซึ่งเป็นตัวแทนของพลังแห่งแผ่นดินได้หล่อเลี้ยงทุกสิ่งบนโลกนี้ ถ้าบุญนี้ไม่สำคัญก็เกรงว่าโลกนี้จะไม่พบบุญที่หนักกว่านี้อีก แต่ผู้หญิงคนนี้มาเพื่อค้นหาตัวเองเพื่ออะไร เมื่อคินมูรู้สึกงุนงงโฮทูก็เคาะหัวและขอร้องอย่างเคร่งศาสนา โปรดผู้อาวุโสยกมืออันสูงส่งของพวกเขา และปล่อยให้คน ดับเบิลยู หาเลี้ยงชีพโฮทูเต็มใจที่จะเป็นทาสและทาสที่จะรับความผิดต่อชาว ดับเบิลยู บทที่ หกร้อยแปดสิบสอง ย่าเวทมนต์วิญญาณที่หายไปหนึ่งมังกรสองฟีนิกซ์ มีสุภาษิตโบราณว่าจักรพรรดิพระมารดาแห่งแผ่นดิน ดินแดนนี้คือผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเธอ เครื่องจักรพลังชีวิตนั้นแข็งแกร่งกว่านักบุญทุกคน ทันทีที่เธอเห็นคินมูเธอก็คุกเข่าลงทันที คินมูไม่ชัดเจนเกี่ยวกับความตั้งใจของเธอ แต่เนื่องจากเธอเป็นบรรพบุรุษและแม่มด ฉันกลัวว่าเธอจะรู้สถานการณ์ต่อหน้าชาว ดับเบิลยู ด้วยส่วนเธอจะรู้หรือไม่ว่าโชคมาเลพังทลายด้วยตัวเองก็ไม่รู้ ชินมูครุ่นคิด ลุกขึ้นคุณเป็นเช่นนั้นฉันค่อนข้างตื่นตระหนก คินมูบอกว่าเขาตื่นตระหนกและหัวใจของโฮทูก็จมลงทันที คินมูเป็นผู้ชายและการฆ่านั้นแย่มาก ทุกอย่างไม่ประสบความสำเร็จและบางทีคุณอาจเริ่มต้นได้โดยตรง ไม่เหมือนกับฮงจุน แม้ว่าฮองจุนจะโกรธแม้ว่าเขาจะโกรธแต่มันก็เป็นเพียงบทเรียนเท่านั้น แทบจะไม่มีใครเห็นฮองจุนเริ่มต้นเลย อย่างไรก็ตามฉินมู่ โฮตูมีเหงื่อเย็นไหลลงมา อย่ากล้า ฉินมู่พูดไม่ออกเขาอารมณ์ดีและเห็นว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เกียจเกินกว่าจะดูแลมากเกินไป คุณขี้อายมาก ในความเป็นจริง ถ้าซีเหอรู้ว่าชายตรงหน้าเขาคือฉินมู่ ฉันเกรงว่าเขาจะไม่คิดถึงเรื่องนี้ในเวลานั้น ชีซีจินอหอวู่มองดูป้าที่พาพวกเขากลับมาคุกเข่าลง และข้างๆแม่ของเธอก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่ง จิน ดับเบิลยู แชงยังไม่บรรลุนิติภาวะและไม่สามารถเปลี่ยนมาอยู่ในปัจจุบันได้ ซีเหอปกป้องเด็กที่อยู่ข้างหลังเขา ขณะที่โหวอตูตะโกนชื่อของฉินมู่ หัวใจของเธอจมลงอย่างสมบูรณ์พูดตรงๆก็คือเสียใจ อย่างไรก็ตามความเสียใจก็ไม่มีประโยชน์ ฉินมู่ส่ายหัว ปล่อยให้ลูกๆของคุณลงไปพูดได้ไหมว่าฉันแก่แล้วที่ไม่รู้ว่าเขาจะยังดูแลเด็กบางคนได้อีกกี่ปี ไซฮีก้มศีรษะและเซี่ยวจินวูไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเด็กๆเหล่านี้จากไปอย่างไร้ร่องรอยแม้จะดูสีหน้าของพวกเขาพวกเขาก็รู้สึกตื่นเต้นมากดังนั้นการมองตาของคินมูจึงเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง แม้ว่าคินมูจะไม่สามารถเข้าใจความคิดของเขาได้ แต่เขาก็ยังคงแก้ไขเรื่องของดินแดนก่อน คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่ การมาถึงที่ตงอิงเป็นเพียงอุบัติเหตุ อาจกล่าวได้ว่าเขาแค่อยากเดินไปรอบๆโลกนี้ชมทิวทัศน์ของโลกและสัมผัสประสบการณ์ซุบซิบของฟุกซี่ระหว่างทาง ดังนั้นแม้แต่คินมูก็ไม่รู้ว่าเขากำลังจะไปไหนอย่างไรก็ตามผู้หญิงคนนี้รู้ชัดเจนว่าคินมูอยู่ที่นี่ โฮทูไม่กล้าที่จะโกหกในสายตาของคินมูเว้นแต่ว่าคุณจะสามารถปกปิดสวรรค์ได้ ไม่อย่างนั้นคุณก็โกหกจนตาย แต่นักบุญมักฉลาดโดยเฉพาะลาโอซี่ในซานคิงเขาไม่ได้โกหกแต่เขาจะหลอกคุณ บางคนไม่สามารถเชื่อความจริงมากกว่าความเท็จได้ ใบหน้าของโฮทูเปลี่ยนไปและหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอก็พูดว่าอาจารย์บอกฉัน ผู้อาวุโสชาว ดับเบิลยู อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในขณะนี้ ภายในสามอาณาจักรทั้งหมดที่ฉันรู้ก็คือมีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถแก้ไขมันได้ สีหน้าของโฮทูมีความกังวลอย่างมาก ฉินมู่นั่งลงไม่ได้นั่งขัดสมาธิเมื่อเขาพูด แต่นั่งบนพื้นโดยตรง โชคแม่มดพังทลายแล้วคุณในฐานะบรรพบุรุษควรรู้ โฮทูพยักหน้าคิงมูพูดต่อ แล้วคุณรู้ไหมว่าทำไมคน ดับเบิลยู ถึงโชคลาภ โฮทูยังคงพยักหน้า มันเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ซิงซิงที่กลืนกินอนาคตของชาว ดับเบิลยู คิงมูยิ้ม เผ่าพันธุ์มนุษย์อ่อนแอและอ่อนแอมาก แม้ว่าพรสวรรค์จะแตกต่างกันแต่ก็ต้องใช้เวลาในการเติบโตเราจะชนะโชคของคุณได้อย่างไร หลังจากคิดเล็กน้อยโฮทูก็เข้าใจกุญแจทันใดนั้นใบหน้าของเขาก็ซีดเซียวและเขาก็สูญเสียโชคไปพลังของปราชญ์ก็โอเคแต่เขาไม่กล้าทำ เหตุและผลที่เกี่ยวข้องอาจทำให้นักบุญมรณะได้ ลองนึกถึงหนูวาที่เพิ่งบวชด้วยคุณธรรมและหายไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากพันปีไปแล้ว เหนือนักบุญยังมีการดำรงอยู่ของฉินมู่หงจุนอีกด้วย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างความแตกต่าง ดังนั้นโดยไม่คำนึงถึงพลังของเหตุและผล คนเดียวที่สามารถทำลายโชคของทั้งสองเผ่าได้คือคิงมูและหงจุน อย่างไรก็ตามไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุและผลใหญ่นี้ ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ระบายซึ่งกันแอละกัน กล่าวอีกในหนึ่งเรื่องนี้ได้รับการออกแบบอย่างเรียบง่ายโดยคิงมูและหงจุน คิงมูส่ายหัวโดยไม่รู้ว่าฮงจุนขอให้ผู้หญิงคนนั้นทำอะไรแต่ตอนนี้มีผู้หญิงที่น่าสงสารคนหนึ่งคุกเข่าต่อหน้าคุณ ใบหน้าของเธอซีดเซียวจิตใจของเธอกำลังสิ้นหวังคุณจะอารมณ์เสียไม่ได้ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คิงมูกล่าวว่าลุกขึ้นมีบางอย่างที่สามารถพูดช้าๆได้ ทันใดนั้นโฮตูก็นึกถึงสิ่งที่ฮองจุนบอกเขา เขาจึงหยิบของหนึ่งออกมาจากอ้อมแขนของเขา นี่คือสิ่งที่อาจารย์บอกให้ฉันมอบให้แก่รุ่นพี่ของฉัน ชินมู่รับมันในขณะนี้ใต้ต้นชบามือของคิงมูก็จุดไฟขึ้นมาความสามารถของคิงมูไม่สามารถปัดเป่ามันได้ คิ้วของคิงมูขมวดคิ้วและผมของเขาโหดเหี้ยมและแรงที่ใช้นั้นใหญ่เกินไปทำให้เกิดเปลวไฟในบ่อน้ำพุร้อน อย่างไรก็ตามทุกอย่างเปลี่ยนไปในขณะนี้ ดวงตาของโฮทุกซี่และทั้งสองเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆในขณะที่คิงมูมีทักษะที่ลึกที่สุดและมีจังหวะที่เร็วที่สุด ดวงตาของเขาร้อนดั่งไฟแต่ผู้หญิงตรงหน้าเขาอ่อนโยนเหมือนน้ำ ชายและหญิงดูเหมือนจะเกิดมาคู่กัน ใต้ต้นชบามีมังกรหนึ่งตัวและนกฟีนิกซ์สองตัว เทียนเวเตียนมือของฮงจุนยังคงสั่นเล็กน้อยเมื่อเห็นสิ่งที่ไร้สาระที่คิงมูกำลังทำอยู่จึงหลับตาลงทันทีแล้วพึมพำว่าฉันจะรีบปิดประตู สหายดาวอย่าตำหนิฉันที่นับคุณ ฮองจุนเดินไปตลอดทางแล้วบอกว่าตั้งแต่ฉินมู่เกิดมา แม้แต่ฉินมู่ก็ไม่เคยเห็นฮงจุนด้วยสีหน้าแบบนี้เลย พูดให้ถูกคือความเฉยเมยที่โหดเหี้ยมน้อยลงและสัมผัสความเป็นมนุษย์มากขึ้นอีกเล็กน้อย ทำไมเป็นเช่นนี้ บทที่ หกร้อยแปดสิบสาม หงจุนนับทางกลับเพื่อลิชอ ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนบางทีโลกอาจผ่านไปวันเดียวไม่ควรมีอะไรที่จะทำให้คิงมูเสียสติอย่างไรก็ตามทุกอย่างนั้นแน่นอนและบางครั้งความรู้สึกถึงความสำเร็จที่คุณมีทุกอย่างอยู่ในมือก็ยังน้อยยกว่าที่คุณมีเพียงครึ่งหนึ่งของจำนวนที่ตั้งไว้เพื่อคว้าชัยชนะทั้งหมด ดังนั้นแม้ว่าคิงมูจะเชี่ยวชาญวิถีแห่งสวรรค์แล้วแต่ทุกสิ่งในโลกควรจะหลุดพ้นจากสายตาและดวงตาของเขาแต่ความว่างเปล่าในการรู้ทุกสิ่งนั้นเหนื่อยเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น เมื่อคิงมูตื่นขึ้นมาอย่างช้าๆหัวของเขาก็เวียนหัวและเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรก็ตามอีกไม่นานเขาก็จะมีสติ เพราะมือของเขาถูกสัมผัสด้วยร่างกายที่อ่อนนุ่มและอบอุ่นและข้างๆเขาเขาก็อยู่ใกล้กับสองร่างด้วย ความงามของเนื้อหนังทำให้คิงมูรู้สึกมึนงงเล็กน้อยเขายืนกรานที่จะไร้ความปราณีหมื่นปี มันแตกต่างจากเส้นทางสวรรค์อันโหดเหี้ยมที่ฮงจุนซ่อมแซมเพื่อที่จะรักษาความสงบของตัวเองตลอดเวลาหรือจะบอกว่าครั้งหนึ่งเขาต่อสู้กับจุดสุดยอดของศัตรูคิงมูเข้าสู่สภาวะแห่งความรกร้างว่างเปล่าที่สุด แม้ว่าอารมณ์ทั้งเจ็ดและความปรารถนาทั้งหกจะไม่ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์แต่ความรู้สึกของเด็กๆก็เกือบจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยและตอนนี้ ดวงตาของคิงมูเหลือบมองเล็กน้อยและไม่มีร่องรอยขององค์การแพร่กระจายบนร่างของคีและเฮาทู และนอกจากนี้ยังมีคิงมูรู้สึกว่าร่างกายของเขาแตกสลายเอฟเฟกต์ที่น่าหลงใหลนี้มีได้เพียงชอนิดเดียวเท่านั้นฮองจุนปลูกหญ้าวิญญาณที่หายไปในสวรรค์และโลกเป็นการส่วนตัวตอนนั้นฉันไม่รู้ว่าฮงจุนทำอะไรแบบนี้ตอนนี้ฉันอยากจะมาผู้ชายคนนี้กำลังคำนวณวิธีทำลายสภาพจิตใจของเขาตั้งแต่นั้นมา เคล็ดลับประเภทนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับชนะจริงๆแทนที่จะรังเกียจคิงมูกล่าวอีกในหนึ่งในสายตาของฮองจุนฉินมู่รู้สึกรังเกียจมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาและเขาก็เสนอวิธีแก้ปัญหาเล็กน้อยฟันต่อฟัน สิ่งที่คิงมูต้องยอมรับก็คือฮงจุนทำได้ตอนนี้เขาอารมณ์เสียมากหากฮงจุนยืนอยู่ที่นี่เขาสามารถใช้สิบสองแต้มเพื่อบดขยี้ผู้ชายคนนี้ได้ทุกวิถีทาง อย่างไรก็ตามฉันคิดว่าอย่างนั้นผลการรักษาของลอสโซไม่ได้หายไปอย่างสมบูรณ์แม้ว่าตอนนี้คิงมูจะรู้สึกอ่อนแอและอ่อนแอดังนั้นเขาจึงไม่สามารถใช้กำลังใดๆได้ คิงมูยังคงเหมือนเดิมแน็กซี่และเฮาทูต่างก็ทนไม่ไหวด้วยอาวุธเนไฟรอหวนเซียงสองตัวฉินมู่เริ่มแอบเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างพวกเขา ซีเหอเคยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมาก่อนนุ่มนวลอบอุ่นและมีกลิ่นหอมสามคำนี้ง่ายมากในกรณีของโฮทูเนื่องจากเป็นคนสัญชาติ ดับเบิลยู ส่วนสูงของเธอจึงสูงกว่าคิงมูเล็กน้อยแม้ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงแต่สมรรถภาพทางกายของเธอก็แข็งแกร่งกว่าผู้ชายด้วยซ้ำ เมื่อสัมผัสมันฉันรู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่สามารถระเบิดได้ทุกที่ทุกเวลาแม่มดบรรพบุรุษปลูกฝังเนื้อและร่างกายของโลกเบื้องหลังแม้ว่าจะสัมผัสได้ไม่นุ่มนวลแต่ก็สามารถกระตุ้นความปรารถนาอันแรงกล้าของชายคนนั้นที่จะพิชิตและเย้ายวนใจมาก ลืมไปซะถ้าลุกไม่ได้ก็ไปนอนต่อชินมู่รู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยและยังคงนอนต่อไปฉันไม่รู้ว่ามันผ่านไปนานแค่ไหนคิงมูรู้สึกถึงเจตนาฆ่าที่รุนแรงและตื่นขึ้นมาทันที ซีเหอแต่งตัวแล้วและยืนอยู่ตรงหน้าฉินมู่ด้วยสายตาที่มีเจตนาฆ่าแต่เขาไม่กล้าเริ่ม คิงมูเป็นคนเงียบขรึมคนที่สองที่วางมือไว้ด้านหลังศีรษะชาว ดับเบิลยู มีร่างกายที่แข็งแกร่งและเฮาทูที่สุขุมก็เข้าใจโดยธรรมชาติว่านี่เป็นเพียงการคำนวณของฮงจูน ต้าเต้าที่เดินอย่างโหดเหี้ยมไปถึงระดับนั้นคงไร้สาระถ้าเขาจะเอาสิ่งที่เขาทำไปกลับคืนมาเพราะความสงสารเล็กน้อย ดังนั้นเมื่อฮูตูจากไปเขาก็ไม่มีอารมณ์มากนักอย่างไรก็ตามการมองตาของคิงมูนั้นซับซ้อนมาก โชคดีที่เมื่อโฮทูจากไปเขาก็พาจิน ดับเบิลยู ไปด้วยไม่ปล่อยให้พวกเขาเห็นสถานการณ์ที่น่าอับอายนี้ และนี่คือสาเหตุที่ซีเหอยังคงยืนอยู่ที่นี่ได้อย่างไรก็ตามคำพูดแรกของคิงมูไม่ใช่เรื่องน่ากังวลหรือหลบเลี่ยงความรับผิดชอบตรงกันข้ามมันเป็นประโยคที่ดูถูกเหยียดหยามและยังทำให้ผู้หญิงคนนั้นมีความรู้สึกอยากจะฆ่าเขาเกือบจะในทันที คุณให้กำเนิดตุ๊กตาสิบตัวแต่สิ่งที่คุณไม่คาดคิดก็คือว่ามันขึ้นสนิมมากในแง่นี้ ชินมู่ค้างอยู่ในคอและมึนเมาฉันจำได้ฉันบอกว่าทำไมฉันรู้สึกแปลกๆเมื่อเห็นคุณคุณกลายเป็นสาวพรหมจารีซีเหอไม่สามารถระงับความโกรธของเขาได้อีกต่อไปแม้ว่าชายที่อยู่ตรงหน้าเขาจะทรงพลังมากจนไม่อาจต้านทานได้อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะตายเขาก็ต้องสาปแช่งบุคคลนี้ที่ไม่ตาย การโจมตีของคีได้รับการแก้ไขอย่างง่ายดายและมือของคินมูก็บีบคางของเธอ คุณไม่อยากให้ฉันตายเหรอ ใบหน้าของคินมูแนบไปกับใบหน้าของคีอย่างอ่อนโยน มันยากแต่เราสามารถตายจากการเป็นอมตะได้ หลังจากนั้นคินมูก็กดคีลงอีกครั้ง ยังไงก็ตามเมื่อวานฉันไม่ได้รู้สึกถึงทักษะของคุณจริงๆให้ฉันดูว่าวันนี้คุณแข็งแกร่งแค่ไหน ครู่ต่อมาสงครามระหว่างชายและหญิงก็เกิดขึ้น ในตอนแรกผู้หญิงต่อต้านอย่างเข้มแข็งต่อต้านความเข้มแข็งของผู้ชายและต่อต้านสัญชาตญาณของตนเอง แต่สุดท้ายภายใต้การโจมตีของชายคนนั้น เขาก็ต้านทานการล่มสลายได้หลังจากทำทั้งหมดนี้คินมูก็พักบนหน้าอกของคีเอและเพลิดเพลินกับความอบอุ่นแต่ดวงตาของเขากลับทำอะไรไม่ถูก ปัญหาที่ฮองจุนไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองก็ตกเป็นหน้าที่ของเล่าจื้อ เมื่อสงครามลิชอเกิดขึ้นจะมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บนับไม่ถ้วน นี่คือจำนวนคงที่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเสียชีวิตหรือบาดเจ็บเพียงใดก็ตาม ก็ต้องทิ้งร่องรอยเลือดไว้รอโครงเรื่องในอนาคตครับ สวรรค์ที่แท้จริงนั้นไร้ความปราณี อย่างไรก็ตามไม่มีทางที่จะอยู่ได้โดยปราศจากผู้คน ตอนนี้ครอบครองคีซึ่งยังคงเป็นหญิงสาวพรหมจารีร่างกายของยูยานีนและร่องรอยของเหตุและผลที่แบกเผ่าปีศาจก็โอบล้อมคินมูไว้ด้วย เช่นเดียวกับคนอูหากแก้ไขไม่ถูกก็เกรงว่าคราวหน้าจะพังอีก มีเพียงแรงกระตุ้นเดียวในหัวใจของคินมูในขณะนี้นั่นคือ ฮองจุนอย่าตายนะ บทที่ หกร้อยแปดสิบสี่ ซีเหอมีเสน่หาหลังตั้งครรภ์ ขั้นไปอีกวันซีเหอที่ไม่ได้ดูทัศน์ในที่สุดก็ตื่นแล้วเนื่องจากคินมูฟื้นคืนความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาเมื่อวานนี้ เขาจึงไม่ละทิ้งการสำรวจร่างกายของเธอ ในตอนแรกสีและทุกครั้งที่เขาตื่นขึ้นมา เขาจะพูดถ้อยคำที่เย็นชากับเขา เป็นของแห่งความตายพึ่งพาตนเองได้อย่างสมบูรณ์อย่างไรก็ตามเพื่อกระจายสารพิษที่ไร้วิญญาณในร่างกาย ฉินมู่จึงทำงานหนักมากตามธรรมชาติ การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นรากฐานของความสุข ฉันจะทำให้คุณเพลิดเพลินและช่วยให้คุณล้างพิษ อย่างไรก็ตามอย่ายินดีใจจนเกินไปดังนั้นทุกครั้งที่ไซและความง่วงผ่านไปคินมูจะได้รับกลิ่นหอมอันอบอุ่นของเนไฟรอ นอนทับเธอโดยตรง ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วสิ่งเดียวที่ไม่ปกติอาจเป็นผู้หญิงที่เล่นแย่ในสองวันนี้ คินมูมองไปที่เธอและพูดด้วยการเยาะเย้ยว่า ฉันรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ทันทีที่ฉันตายจะขอบคุณเขาไหม คินมูนั่งยองๆ ฉันก็ถูกนับเช่นกันในสายตาของฉันชีวิตและความตายของคุณไม่มีค่า แต่ฉันไม่เคยปฏิเสธที่จะให้คนอื่นนับเลยสักครั้ง อย่างไรก็ตามครั้งนี้แม้จะอึดอัดนิดหน่อยแต่เขาก็ให้ความสนใจนิดหน่อยอยู่ดี ฉินมู่ลุกขึ้นแล้วบอกว่าหลังจากนี้บุคคลนั้นก็หายตัวไป คุณไม่ทำอะไรอีกต่อไปทำหยินและหยางกับเธอต่อไปสิ่งต่างๆไม่มีที่สิ้นสุด มาเร็ว คินมูมีหัวโตเมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้ ตอนนี้ท้องของคีกำลังตั้งท้องกับสายพันธุ์ของเขาแล้ว ดังนั้นนี่คือการคำนวณของฮงจุน เพราะซีเหอสิ่งที่ฉินมู่ต้องทำคือเปิดตาข่ายปีศาจ ส่วนฮูตูเธอก็จากไปแล้วอย่างไรก็ตามคินมูมองดูความรักนี้ด้วยมือของเขาเอง หนึ่งหัวและสองใหญ่ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่หลอดไฟประหยัดน้ำมัน แม้ว่าในฐานะนักบุญที่โลกไม่รู้จัก แต่เธอก็ฉลาดกว่าไซและไซมาก ดึงความรักออกมาแล้วมอบให้คินมูให้คินมูตัดสินใจหากคินมูไม่เต็มใจเธอจะตัดความรักของเธอออกและตั้งแต่นั้นมาทั้งสองก็จะไม่ได้พบกันอีก หากคุณต้องการให้ไปที่ตระกูล ดับเบิลยู เพื่อตามมาหาเธอแล้วมอบความรักนี้ให้กับเธอด้วยตนเอง ในเวลานั้นโหวอตูเป็นผู้หญิงของเขา อาการปวดหัวขิ้นมูคลุมศีรษะของเขาและรู้สึกเขินอายเล็กน้อยอยู่พักหนึ่ง ฮองจุนฮองจุนเจ้าเท่ากับการแสดงแบบนี้ฉันต้องพูดอะไรสักอย่างแล้ว คราวนี้มือของฮงจุนเขาชนะอีกครั้ง จากมุมมองนี้เมื่อโลกเป็นกระดานหมากรุกจริงๆแล้วขิ้นมูชนะได้เพียงเล็กน้อยหรือสองก้าวในตอนแรกเท่านั้น ด้านหลังแทบทุกย่างก้าวจะหาชีวิตนี้ให้กับลิทไอไอได้อย่างไร โชคแตก หากไปต่อไม่ได้ก็ถูกลิขิตให้โชคชะตาละทิ้งและเข้าสู่ภาวะถดถอย แต่แม้แต่ครอบครัวที่ถดถอยก็ยังมีโชคของตัวเอง สิ่งนี้ยังแสดงถึงกลุ่มลิทสองเมื่อขิ้นมูตัดโชคของพวกเขาพวกเขาก็ถูกกำหนดให้ไปสู่ผลลัพธ์ แม้ว่าพวกเขาจะออกไปอย่างปลอดภัย แต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นชนชั้นสูง แต่ในปีต่อๆไปพวกเขายังคงไม่รู้สึกถึงความปรารถนาดีของโลก ชนเผ่าจะตายไปทีละคนประเด็นสำคัญที่สุดคือไม่ว่ารุ่นจะลำบากแค่ไหนก็ไม่สามารถมีลูกและมีลูกได้ นี่คือการสูญพันธุ์ที่แท้จริงไม่มีที่ว่างสำหรับการซ้อมรบและการจะถอดรหัสทั้งหมดนี้ต้องอาศัยขิ้นมูแม้แต่ฮงจุนก็ทำไม่ได้ การปฏิบัติต้องห้ามของขิ้นมูไม่ได้อยู่ภายใต้เขตอำนาจของสวรรค์ ดังนั้นหากเขาเข้าร่วมในเรื่องนี้ไทแอนเดาก็ดำเนินการไปตามธรรมชาติและมีตัวแปรอยู่ และตัวแปรนี้คือเส้นแรกของชีวิต เช่นเดียวกับไซและเด็กในท้องของเขาตราบใดที่เขาเกิดปีศาจก็สามารถช่วยได้เพราะตระกูลปีศาจมีคนรุ่นต่อไป และแม้ว่าสวรรค์จะไม่เข้มงวดอีกต่อไป เมื่อมีข้อผิดพลาดก็จะไม่ทำให้เกิดความยุ่งยากในเรื่องนี้ ดังนั้นสิ่งที่คิงมูบอกคีก็คือโชคของกลุ่มปีศาจของคุณถูกทำลายโดยฉัน แล้วไงล่ะเผ่าปีศาจของคุณไม่มีลูกหลานตั้งแต่นั้นมา คุณเป็นราชินีปีศาจแล้วสิ่งที่อยู่ในท้องของคุณไม่ใช่ปีศาจล่ะ ซีเหอไม่ว่ามันจะโง่แค่ไหนนี่คือวิธีแก้ปัญหาการล่าถอยครั้งสุดท้ายของเผ่าปีศาจคือการที่เธอละทิ้งศักดิ์ศรีของเธอ และหลังจากถูกผู้คนดูถูกในวันหนึ่งคืนหนึ่ง ในที่สุดเธอก็กลายเป็นตัวอ่อนในท้องของเธอ ต่างจากความคิดของจินวู ไซและร่างกายทั้งหมดของเธอไม่มีที่ใดที่คิงมูไม่เข้าใจแม้แต่คิงมูก็รู้จักร่างกายของเทอดีกว่าคีเอ แม้ว่าธุรกิจของคิงมูจะดูงี่เง่าเล็กน้อยแต่เขาก็สามารถอยู่ในโลกนี้ได้ ถ้าเขามีความสุขทุกที่สุดท้ายจะเศร้าหรือไม่มีความสุข แม้ว่าจะนับเพียงครั้งเดียวแต่ก็เป็นการดีที่จะรับภรรยาสาวสองคน ปากของภรรยาเจี้ยวคิงมูยกยิ้มเบี้ยวนั่นคือภรรยาเจี้ยวจริงๆภายในตระกูล ดับเบิลยู โฮทูกลับไปที่หอพักของเขาและตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่มีใครเห็นใครเลย ชาวหอวู่มองขึ้นขึ้นลงลงในวังใหญ่มีเพียงคนเดียวในโหวอตูความคิดของเธอล่องลอยไปไกล อาจารย์ไม่มีทางที่จะช่วยฉันจากคอนอหอวู่ได้จริงๆหรือ ฉันไม่สามารถกอบกู้มันได้ด้วยความสามารถของฉัน แต่มีคนหนึ่งมีแต่ถ้าคุณต้องการขอความช่วยเหลือจากเขา สิ่งแรกคือขอให้เขาเป็นหนี้คุณ ด้วยทักษะของคิงมูเธอมีพลังอะไรเพื่อให้เขาเป็นหนี้ฉัน ในเวลานั้นความหวังเดียวในดินด้านหลังก็ค่อยๆสลายไป เนื่องจากในทิศทางของถนนเขาไม่สามารถเป็นหนี้คุณได้จากนั้นเริ่มต้นด้วยชายและหญิงย่าวิญญาณที่หายไปนี้อาจช่วยคุณได้ แต่คุณต้องรู้ว่าเมื่อชาว ดับเบิลยู ที่พ่ายแพ้จะไม่ถูกละทิ้งโดยโชคชะตา แต่มันเป็นของคิงมู รอยยิ้มอันขมขื่นที่มุมของโฮทูค่อยๆปรากฏขึ้นและในที่สุดเขาก็ใช้พฤติกรรมที่ไม่แข็งกระด้างดังกล่าวเพื่อใช้ร่างกายของเขาเองเพื่อหลอกให้บุคคลนั้นติดกับดัก หวังว่าคนคนนั้นจะเป็นคนจิตใจอ่อนโยน